หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับคุณครูเท่อีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคุณครูจะพาพวกเราฝึกนับนิ้วนะครับศูนย์ถึงเก้าสิบเก้านะครับโดยใช้สองมือของเรานั่นเองนะครับ เมื่อเด็กๆพร้อมแล้วนะครับ ไปกันเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า หกสิบ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง หกสิบสาม หกสิบสี่ หกสิบห้า หกสิบหก หกสิบเจ็ด หกสิบแปด หกสิบเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า แปดสิบ แปดสิบเอ็ด แปดสิบสอง แปดสิบสาม แปดสิบสี่ แปดสิบห้า แปดสิบหก แปดสิบเจ็ด แปดสิบแปด แปดสิบเก้า เก้าสิบ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสอง เก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้า เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า มือของเราทั้งสองมือนะครับ ก็จะสามารถนับได้ถึง เก้าสิบเก้า นะครับ มือขวาคือหลักหน่วย มือซ้ายคือหลักสิบ เด็กๆอย่าลืมนะครับ มือขวาคือหลักหน่วย เซต ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะครับ หลักสิบนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยมือซ้ายและมือขวารวมกันนั่นเองนะครับ เมื่อฝึกนับนิ้วจนคล่องแล้ว ลองมาฝึกทำโจทย์ดูบ้างครับ เซต ศูนย์ ห้า บวกสาม ลบสี่ ลบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ลบออกหนึ่ง บวกอีกหก ลบออกแปด บวกอีกสาม บวกอีกสอง บวกหนึ่ง สอง บวกอีกสาม บวกหนึ่ง สอง สาม ลบออกเจ็ด ลบออกเจ็ด ลบออกสอง บวกอีกแปด บวกอีกหนึ่ง ลบออกสี่ บวกอีกสอง ลบออกหก ลบออกหนึ่ง บวกอีกห้า บวกอีกสาม ข้อนี้ตอบแปด ถ้าจำสัญลักษณ์ได้นะครับ เด็กๆก็จะสามารถตอบเลขได้ทันทีนะครับ โจทย์ยาวขนาดนี้นะครับ ฝึกบ่อยๆก็จะเก่งเองนะครับ และพบกับคุณครูเท่ใหม่ในคลิปถัดไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ